นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe ลูกหนี้รายนี้เป็นคนหัวหมอและได้ทนายหัวหมอนะครับก็ยังไม่ยอมจ่ายครับวันๆจะจับแต่เจ้าหนี้นะครับเงินก็ไม่ได้ต้องติดคุกมันพูดอย่างเงี้ยเงินก็ไม่ได้หาเรื่องมีคดีติดตัวติดคุกติดตารางผมไม่เคยเห็นใครที่เป็นคนหัวหมอขนาดนี้แหละครับโดนฟ้องกลับอีกครับ
ต้องออกมาแฉมาด่าประจานครับ
ลูกหนี้มันถึงจะยอมจ่ายจะไปเชื่อพวกทนายหัวหมอบอกเป็นหนี้มันต้องนะถ้าเขาไม่จ่ายก็ต้องไปฟ้องศาลนะนะครับนะฟ้องศาลในชาติหน้าแม่ก็ยังไม่จ่ายเลยไม่กลัวเลยแต่ถ้าเกิดประจานผ่านโซเชียลผ่าน ทีวีนะได้เงินคืนหมดอีกคนหนึ่งดาราชื่อสุรวุฒิอะไรต่างๆแสดงละครห้าปีไม่ได้เงินพอแบบประจานเลยบอกเนี่ยไม่ยอมผู้จัดละครไม่ยอมจ่ายเนี่ยได้เงินครบตั๊กมยุราได้เงินครบจักกระบุ๋มจักกระบุ๋มก็โดนเจ้าหนี้ประจานได้เงินครบเหลือเหลือแต่ลิลลี่กับใครครับลูกหมีครับประจานต้องไม่รู้กี่ช่องกี่อะไรต่างยังไม่ได้เงินเลยครับเพราะว่าลูกหนี้รายนี้เป็นคนหัวหมอและได้ทนายหัวหมอนะครับก็ยังไม่ยอมจ่ายครับวันๆจะจับแต่เจ้าหนี้นะครับเงินก็ไม่ได้ต้องติดคุกครับนะครับเงินก็ไม่ได้ต้องติดคุกมันพูดอย่างเงี้ยเงินก็ไม่ได้หาเรื่องมีคดีติดตัวติดคุกติดตารางผมไม่เคยเห็นใครที่เป็นคนหัวหมอขนาดนี้แหละครับโดนฟ้องกลับอีกครับเงินก็ไม่ได้ติดคุกครับนะครับลูกหนี้ทุกรายเลยครับประจานเสร็จเขาจ่ายหมดเหลือรายเดียวครับลูกหนี้ของคุณลิลลี่กับนะกับของคุณลูกหมีครับนะประจานยังไงก็ไม่จ่ายครับนะครับนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าตราช้างนะครับนะฮะว่ากันไปครับจุกรูนะครับเชียร์ก้าวไกลค่ะคุณทนายผมก็เชียร์ครับแต่อะไรถ้าแม่จะโดนยุบก็คือโดนยุบไม่ต้องไปหลอกตัวเองครับผมเบื่อไอ้พวกด็อกเตอร์ต่างๆไอ้พวกด็อกเตอร์โอ้ยนะครับก้าวไกลไม่ถูกยุบถูกหลักฐานแม่งชัดโอกาสที่จะชนะคดีมีน้อยยกเว้นปาฏิหาริย์นะเพราะเขาใช้เนี่ยกระดาษกระดาษเขาใช้อะไรคำพิพากษาเดิมนะนะครับนี่พี่เดเนี่ยรักนะแต่อยู่กับความจริงอย่าอย่าเพ้อเจ้อเลยนะพวกด็อกเตอร์ทั้งหลายนะกูเบื่อไงพวกนี้เรียนมาเยอะนะมันก็ใช้สอนหนังสือแต่จะไปสู้คดีไม่มีนะครับนะครับไปในศาลเนี่ยพวกด็อกเตอร์แล้วอะไรไม่เกี่ยวนะเขาดูที่พยานหลักฐานคนที่จะไปสู้คดีในศาลต้องเป็นคนที่เป็นทนายความมีประสบการณ์เนี่ยไม่ใช่พวกสอนหนังสือก็ฝากไปยังพวกสอนหนังสือทั้งหลายนะโอ้พวกนี้มึงต้องไปดูเป็นสอนหนังสือทำวิทยานิพนธ์แต่ไปในศาลเนี่ยมันเรื่องของเหลี่ยมครูหลักฐานอะไรต่างนะนะคดีพวกนี้มันเดาได้ไม่ยากหรอกโอกาสโดนยุบนะนะครับสูงเลยเอาตรงๆไปตรงมาอ่า จะจ่ายได้ไงเมื่อลูกหนี้เขาไม่มีตังค์นะครับเออว่ากันไปตาแดงยังครับยังไม่ได้จิบไวน์เลยครับ อ่านะครับ จุกรู จุกรูเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับช่องพีเดก็ TikTok แม่งโดนแบนไปเจ็ดวันจะครบวันที่ห้า พอหลังจากวันที่ห้าแล้วก็พีเดกลับไปไลฟ์ในช่องเดิมตอนนี้ก็ต้องใช้ช่องทนายจุกรู ช่องทนายจุกรูครับ นะนะครับก็ต้องเอาช่องนี้ไปก่อนช่องสำรองทุกอย่างในเวลาแม่งมีโดนบงโดนแบนอะไรต่างก็ไปใช้ช่องอื่น นะครับจุกรู อ๋อ เอ่อบิ๊กโจ๊กเป็นอย่างไรบ้างครับบิ๊กโจ๊กอะไร นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มานะ นะครับคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมน่าจะหกต่อศูนย์ ว่าการให้โจ๊กออกจากราชการชอบด้วยกฎหมายจุกรูเหตุผลง่ายๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแพ้โจ๊กเนี่ยนะศักดิ์ศรีตำรวจป่นปี้ เหตุผลเดียวเลย นะครับเพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีตำรวจสำคัญกว่าความอยู่รอดของโจ๊ก นะผมได้มีโอกาสได้คุยกับแหล่งข่าวตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาแล้ว นะว่ามีแนวโน้มหกต่อศูนย์ ยืนตาม นะกตรยืนตาม คำสั่งรักษาการผบตรกิตติรัตน์ น่าจะไปแบบนั้นนะครับนะเชื่อผมดิเพราะฉะนั้นถ้าพี่โจ๊กอยากจะกลับไปยังสำนักงานตำรวจชาติต้องไปศาลปกครองสูงสุดภายในเก้าสิบวันจุกรู จุกรู นะครับชัดเจนนะพี่เดพูดอะไรเนี่ยแม่งตามนั้นน่ะ นะแหล่งข่าวพี่เดเนี่ยแม่งต้องของแท้ ของแท้ ของแท้ นะแหล่งข่าวมันจ้าบเนี่ย อืม นะครับมีอะไรบ้างครับ นะเออมีอะไรบ้างครับ วิวร่างทองนะก็คือวิวอ่าสุดยอดลิ้วสู่รอบชิงชนะเลิศแบดมินตันชายเดี่ยวโอลิมปิกสองพันยี่สิบสี่นะครับก็ดูนะครับว่าวิวร่างทองเนี่ยนะครับนะหรือวิวสุดยอดเนี่ยนะครับร่างทองนี่ผมไปเปิดดูแล้วก็แบบแปลว่าสุดยอดสุดจริงๆอะไรเงี้ย ภาษาวัยรุ่นแต่เราแม่ก็แก่แล้ว นะครับในโดโม้ข่าวครับทาง TikTok สองทุ่มใครมีเวลาก็ไปดูนะผู้สื่อข่าวอาชญากรรมก็ไปดูเขาถ้าทางถ้าทาง YouTube ก็ นะชื่ออะไรวะ แม่งจำไม่ค่อยได้แล้วเอ่อ เอ่อป๋าหนุ่ยทีวีแม่งเยอะไอ้หาเพื่อนเยอะจำไม่ค่อยได้แก่แล้วความจำก็ไม่ค่อยดี จำไม่ได้ว่ายืมเงินใครมาบ้างนะครับ นะ พูดถึงอดีตอธิบดีกรมสรรพากรหน่อยอ๋อที่แม่งโดนโดนยึดทรัพย์ใช่ไหมแปดร้อยล้านทองคำนะไม่ไม่รู้มึงเป็นอธิบดียังไงมันรวยเหลือเกินอธิบดีกรมสรรพากรคนนี้แม่งโดนยึดไปแล้ว นะครับมีหน้าที่จัดเก็บภาษีมึงไม่รู้จัดเก็บไปไว้ไหนอ่ะทำไปทำมาเลยมึงเนี่ยรวยรวยชี้แจงไม่ได้เห็นได้ข่าวว่าก็โดนสั่งยึดไปแล้วครับ ทองคำต้องเท่าไหร่อ่ะแปดร้อยล้านมึงรวยยังไง มึงรับราชการยังไงเป็นอธิบดีกรมศุลมึงมีทองเทิงอะไรเยอะขนาดนั้นเลยวะ กูก็แปลกใจนะว่ากรมสรรพากรเก็บเงินทำไมมันได้น้อยจังวะ นะเศรษฐายังบอกแล้วไม่พอที่กูจะเอาไปแจกประชาชนหัวละหมื่นเนี่ย กะว่าสมัยหน้าเนี่ยเพื่อไทยนี่จะมาสักสองร้อยห้าสิบ นะแต่ผมว่าสมัยหน้าเพื่อไทยแม่งจะน่าจะเหลือสักห้าสิบ เพราะชาวบ้านเนี่ยหลายคนแม่งบอกว่าอะไรหนึ่งหมื่นกูเอาแต่กูไม่เลือก อ่าเพราะไม่ใช่เงินมึงอ่ะเงินใครก็เงินพวกกูนี่แหละ พอแจกเสร็จพวกกูก็ต้องไปช่วยผ่อนช่วยอะไรต่างๆจุกรู นะครับ อ่านะครับอ่าว่ากันไปครับ สบายๆครับเสียงสะดุดเลยครับนะนะครับอ่านะครับ ยิงโจรหนึ่งนัดตายติดคุกไหมถ้ายิงในบ้านไม่ติดคุกหรอกครับเขาเรียกว่าป้องกันพอสมควรแก่เหตุ นะครับนะ ลูกชายคลั่งฟันหัวแม่บังเกิดเกล้าเสียชีวิตคาดโมโหที่โดนตามกลับบ้านตำรวจล็อกตัวดำเนินคดีโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยนะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างยิ่งนะครับ คว้ามีดฟันหัวแม่บังเกิดเกล้าตายเลยครับ โมโหที่โดนตามกลับบ้านตำรวจปิดล้อมพื้นที่ ฆ่าพ่อแม่ตายเลยครับมาตราสองร้อยแปดสิบเก้านะครับเราเปิดนะครับ นะมาตราสองร้อยแปดสิบเก้าเล่มหนึ่งฆ่าบุพการีนะครับประหารชีวิตสถานเดียวครับ พี่เดให้ความรู้นะครับ พ่อแม่เขาให้มึงเกิดมามึงเสือกไปฆ่าเขาตาย นะครับต้องประหารชีวิตมันเลวชั่วจริงๆนะอย่างนี้ก็เรียกอะไรชิงแมวเกิดบางคนเรียกว่าอะไรชิงหมาเกิดก็แล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากครับ เพราะฉะนั้นใครมีลูกมีอะไรต่างก็สอนให้เป็นคนดีไม่ควรใช้ความรุนแรงกูดูข่าวแล้วกูเซ็งชิบหายเลย นะครับแต่แต่ใช้ความรุนแรงนะ นะครับโอ้โหฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับ เออ นะครับมีอะไรบ้างครับ คดีที่ จ่าสิบเอกเมากลาง สั่งพลทหารแก้ผ้าที่เชียงใหม่ ยืนตากฝนหนาวสั่นหำหดเป็นเวลาหกชั่วโมง นะครับซ้อมจนน่วมจับแก้ผ้ายืนตากฝนหนาวก็หนาวจนหำหึม หดหมดเลยครับ ผมอยากจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกองทัพบก สั่งไล่มันออกครับ ไม่ต้องย้ายครับไล่แม่งออกไปเลย นะครับดำเนินคดีข้อหากระทำอนาจารคุกคุกเท่าไหร่ มาตราสองเจ็ดแปดสิบปีนะความผิดเสรีภาพบังคับให้เขายืนอยู่งั้นน่ะเขาจะไปไหนมาไหนอีกสามปี ทำร้ายร่างกายอีกสองปีแม่งก็บวกบวกกันติดคุกตายห่านะฝากนะครับกองทัพบกครับไล่แม่งออกไปครับ นะครับทหารนะครับก็ไปรับใช้ชาติ เขาไม่ใช่เป็นที่รองรับมือเท้าของพวกท่าน นะครับพวกท่านหรือพวกมึงนี่เป็นใครกันเนี่ย นะไม่ไหวนะครับ นะไม่ต้องย้ายมันนะครับ ไล่มันออกบำเหน็จบำนาญไม่ต้องมี ดำเนินคดีติดคุกติดตารางไปเบี้ยหวัดไม่ต้อง เห็นด้วยกับพี่เดนะพิมพ์เลยครับพิมพ์เลยครับเห็นด้วยกับพี่เด พิมพ์ด้วยแชร์ด้วยนะครับเออฟังรายการพี่เดแล้วแม่งอย่าดูเฉยๆ นะจุกรูนะครับ อืม อืม นะครับ นี่แหละครับญาติร้องสื่อชายอายุสี่สิบห้าปีถูกกลุ่มชายฉกรรจ์อุ้มทำร้าย เจ็บสาหัสแถมยังบังคับลูกชายให้ดูการทรมานพ่อแม่ตัวเองวอนตำรวจ นะครับเร่งติดตามคดีโอ้โหฟังแล้วมันโหดมีแต่เรื่องเลวร้ายครับพี่น้องครับ นะครับมีแต่เรื่องเลวร้ายทั้งนั้นนะครับ โอ้โหฟังข่าวแล้ว นะ เนี่ย ถูกชายฉกรรจ์อุ้มทำร้ายบาดเจ็บสาหัส นะครับบังคับให้ลูกนั่งดูการทรมานพ่อแม่ตัวเอง เหตุเกิดที่ตำบลชมสะอาดอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับนี่ครับโอ้โหนะครับ เนี่ยจับลูกชายผู้บาดเจ็บด้วยอยู่ในเหตุการณ์บังคับให้ดูการทรมานพ่อแม่ตัวเองวิธีการทรมานคือทำร้ายจนขาหักกระดูกซ้ายหักใช้มีดกรีดขาเอาเกลือทานิ้วถูกทุบ กระดูกมือขวาหักโอ้โห ทำไมแม่งโหดเหลือเกินวะเนี่ย ไม่รู้มันเกิดมาจากไหนนะครับเนี่ยพี่น้องว่ามันเกิดมาจากไหนนะครับ นะเออบางคนก็บอกว่ามันชิงหมาเกิดนะพี่น้องคิดว่าไง กูก็ไม่รู้แม่งเกิดมาจากไหนเนี่ย เนี่ยพวกนี้นะครับ จะต้องลงโทษสถานหนักนะเรียกว่าเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นในลักษณะทรมาน นะครับเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นในลักษณะทรมานเนี่ย โทษแม่งจะหนัก นะเพราะว่าอะไรมันทำให้เขาได้มีความยากลำบากเจ็บปวด เดี๋ยวกูเปิดตัวบทกฎหมายก่อน นะ อืม เนี่ยเป็นการทำร้ายทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยทรมาน เดี๋ยวผมเปิดนะ อ่านะ โอ้พระเจ้าจอร์จอืม อืมนะครับเนี่ยโทษหนักครับเนี่ยโดยทรมานเนี่ย อืม ไม่ไหวเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นวิธีการทรมาน เนี่ยต้องเอาให้หนักเพราะเขาบาดเจ็บนะเนี่ยดูเนี่ย เนี่ยทำร้ายร่างกายกระดูกหักเสร็จเอามีดกรีดขาเอาเกลือทา เอ่อนิ้วถูกทุบกระดูกมือขวาหักโอ้แม่งโหด เนี่ยชิงแมวเกิดแน่ๆเลยพวกเนี้ยใช่ไหมเป็นพวกชิงแมวเกิด จุกรู อ่านว่าอ่านว่า เมยวดีครับอาจารย์อ๋อกูก็ไม่รู้ขอบคุณมากเลย เมยวดี เหตุเกิดที่ตำบลชมสะอาดอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด เนี่ยที่ว่าเนี่ยโหโหดที่หายกูไม่เคยเห็นอะไรโหดขนาดนี้มั้ง นะครับอืม นะโหดจริงๆครับ นะ สุดแปลกสะกดรอยตามสารวัตรอ้างแค่เข้าไปนอนในห้องพักไม่ได้อยากลักของเออมีด้วยนะสะกดรอยตำรวจนะดูดิแม่งดิตำรวจยังโดนสะกดรอยยังไม่รอดนะแล้วพวกกูชาวบ้านจะไหวกันนะครับ นะครับ รวบชายอายุยี่สิบห้าสะกดรอยนายตำรวจระดับสารวัตรกว่าสิบวัน